แจ๊สครับจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะถามคุณเท่าไหร่นะครับ
รักแท้ของผมนี่ไม่ใช่รักแท้ของผมเองรักแท้ของแฟนผมครับ ชีวิตผมเนี่ยผมไม่จริงใจใครผมเพย์บอย วันนั้นครับผมพาผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีมากผมคิดว่าผมจะปักหลักผู้หญิงคนนี้เพราะเขารักผมมาก
อ่า
ผมก็ไปเดินที่ห้างกันกำลังซื้อของ ยังไม่ทันไรครับความเจ้าชู้ของเรามีคนทักครับแหมมาทุกวันเลยนะมาไม่ซ้ำหน้าเลยเดี๋ยวคนนู้นทีคนนี้ที
ตายเลยตายตาย
พี่ครับ ผมต้องเลิกกับแฟนเดี๋ยวนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
ทักผมจะไม่โกรธเลยทักแฟนผมเนี่ยเลย
อ้าว หมดกัน อ๋อ เลยไม่มีรักแท้ แจ๊ดครับครับเชิญแนะนำตัวและสโลแกนของตัวเองครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาขอท่า
แค่นั้นแค่นั้น
เฮ้ย
ท่าครับท่าครับ น้องน้ำชาครับ พี่ไม่อยากแนะนำตัวเลยนะ เพราะว่าพี่รู้ ยังไงน้องน้ำชาก็ต้องชอบพี่อยู่แล้ว
เฮ้ย พักทำไมเนี่ย
ไอ้ที่ลูดๆไปถามเสามันสักนิดไหมว่ามันรังเกียจมึงหรือเปล่า
จบหรือยังเนี่ย
เออเขาบอกกันว่ารักนะเด็กโง่ยิ่งโง่ก็ยิ่งรักอย่าหยุดโง่นะที่รักเดี๋ยวไม่รักนะเด็กโง่
เอาละ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ มาผมช่วยคุณบ้างผมเป็นน้องน้ำชาให้บ้าง
น้องโน่โอ้โห
ลุงโน่เร็ว น้องน้ำชา
น้องน้ำชาจ๊ะ ความรักของพี่ที่มีต่อน้องเนี่ย พี่ แม่เปลี่ยนซาวให้เรื่อยๆ น้องน้ำชาจ๊ะ จ๊ะ พี่ว่าน้องน้ำชาเนี่ย คงจะได้มีโอกาสอยู่กับพี่
พยายามอยู่แล้ว
อย่าหยิกมากพี่เตะหงายท้องเลยนะ
จริงจัง
น้องน้ำชา
จ้ะ
พี่ว่าใบหูของน้องเนี่ย ช่างแสนงดงามเหมือนน้องเอาหูนางฟ้า เอามาใส่ไว้อีกข้างหนึ่ง
แต่น้องว่าปากพี่อ่ะ กินอะไรมา
พี่ไม่ตลกนะจ๊ะน้อง
เก็บพี่รู้
พี่แปรงฟันก่อนนอนทุกวัน แต่พี่ไม่ได้นอนมาสามเดือนแล้ว น้องก็รู้ว่าลำไส้มีปัญหา ความรักของพี่เนี่ย มันเปรียบเสมือนว่าว พี่เปรียบเสมือนสายป่านน้อยๆน้องเปรียบเสมือนว่าวสีชมพูถ้าเธอลอยขึ้นไปบนฟากฟ้า พี่จะขยี้ พี่จะค่อยๆ ความรักของเรา จะขึ้นไปสู่เวหา
อ่า
แล้วพี่จะผูกว่าวอันนั้นเอาไว้ ผมก็เลยต้องมาบอกว่า
วิ่งไปบอกว่า
ผมรักคุณนะ
หนึ่ง สอง สาม กินกล้วยครับ
กินกล้วยทั้งหมด
กินเข้าไปครับ
กินครับกินครับ
กิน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 ที่ตก
กินครับกินครับ
โอ้ยอยากดูมากเลย
อี อี
บอกกินเองจะมาอีทำไมแล้ว
มาเก็บต่อไป
หนึ่งสองสาม มันแน่
เฮ้ย
อันแน่ อันแน่ เอาวาซาบิออกหน่อย
แจ๊ค กินแทนน้องหน่อย
น้อง
น้องเขาไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่น
เดี๋ยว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  กินได้เพื่ออาร์ตี้
อ่า
อาร์ตี้ทำเพื่อพี่มา
ไม่ใช่ นี่ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเลย
อย่าเล่น
ดูมุมกล้องด้วย
อย่าเล่นอย่าเล่นเอาเร็วๆเมื่อกี้น้ำแข็งน้องก็ยังกล้ากินเลย
เอาชัดๆเอาชัดๆอ่า
เฮ้ยชีวิตเฮ้ย
โอ้นี่แมนมากแมนมากช่วยน้อง
เป็นไรเลย สบาย
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องห่วงไปเลย
ญี่ปุ่นขึ้นเลยจ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ฮะ
เต้นหน่อยเต้นหน่อย ทำไม
โอ้โห
อะไรเมื่อกี้เต๋อเขากินไปยังปกติเลย
เออเหรอ ลมออกหูปุ๊บป้าปุ๊บป้าเนี่ย
ของน้องเต๋อเยอะกว่าอีก
พี่แจ๊สค่ะ
พี่แจ๊สค่ะ
พี่ดีเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห เอายาพิษใส่ปากจริงๆแล้วเป็นยาลดกรดนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ยาพิษนะฮะเป็นยาลดกรดนะฮะเรามาเล่นๆเฉยๆ
ไม่ต้องหมดครับไม่ต้องหมด
สมมุติสมมุติว่ามันเป็นยาพิษเอาใส่ปากเข้าไป
ก่อนตายต้องพึมพำพรรณนาความรักบอกลานิดหนึ่ง
บอกลาบอกลาด้วย
พี่คิดว่าพี่คงไม่ดีพอผู้ชายอย่างพี่ มันก็แค่ผู้ชายรากหญ้าพร้อมที่ให้น้องเหยียบย่ำได้เสมอ พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะอยู่ไปทำไม ดูให้เต็มตา
เลยนะเลยเลยเลยอะไร
ถึงแม้ว่าก่อนตายพี่เล่นมุกให้น้องดูหนึ่งมุก เพื่อให้น้องได้เกิดความเฮฮาหันษาในตัวของพี่ถ้าผู้หญิงไม่รัก ก็อย่าอยู่ชัยภูมิ
เลย
พี่ไม่ใช่ผู้ชายอย่างโมลี่คิงจะได้มีทุกสิ่งให้เลือกสรร พี่มันแค่ผู้ชายลอรีออล
ทำไมอ่ะ
คืออะไร
คุณค่าที่เธอคู่ควร
ควรจะตายตั้งแต่นานแล้วล่ะ
ลาก่อน น้ำชา
ตายไหม ที่กำบัง
อดควรด้วยอดควร
สังขา มันไม่เหมือนคนกำลังจะตายมันเหมือนปลาหมอกำลังก่อวอ
น้ำชา พี่เข้ากับน้ำชามาก พอลิ้นพี่ชาแล้วเกิน
เจ็ดนะ
เอาเอาให้เลอะเอาให้เลอะ
ถึงจะเป็นแค่ยาพิษปลอมแต่แจ๊สก็เล่นออกอาการจนน่าสงสารเลยล่ะค่ะ
ครับ
พี่แจ๊สค่ะ
สีฟ้าเชื่อน้องนะ ส่งให้น้องเขาเป็นของขวัญค่ะ น้องก็ไปเปิดดูเลยค่ะว่าในกล่องของขวัญนั้นเป็นอะไรก็บอกพี่แจ๊สไปเลยนะคะ
ตายแล้วเหมาะกับแกมากเลยแจ๊ส
รองเท้าแตะแบบคีบครับ
สวยแล้ว
พี่จะบอกอะไรให้อันนี้มันเป็นตัวแทนความรักของเรา ก่อนนอนทุกครั้ง น้องภาวนา ถึงพี่ น้องคุยกับพี่ พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดของน้ำชา น้ำชารักพี่แจ๊ดนะ เพราะนี่คือตัวแทนของพี่นี่คือหน้าส่วนข้างขวาและหน้าส่วนข้างซ้าย พี่จะให้น้องน้ำชา กระซิบข้างหู
หูรองเท้า
ของพี่ พี่แจ๊ดคะน้ำชารักพี่แจ๊ดอ๋อลืมไปข้างนี้พี่ไม่ได้ยิน
บอดบอด
มันตึงมันตึง
อ๋อ หูตึงอ๋อหูตึงหูตึงได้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 
แล้วก็บอกข้างนี้ว่าพี่แจ๊ด รักพี่แจ๊ดนะ
เอาไว้ต่างหน้าไว้ดูต่างหน้า
เอาไว้ดูต่างหน้า
โอ้ยอ้าว
พี่แจ๊ส
พี่แจ๊สอีกแล้ว
เอาพี่ไปอยู่บ้านเลยไหม
แน่
ไม่เอาค่ะ
เนี่ย
แม่ครับผมไปนอนด้วยครับแม่
ไม่เอา
รักนอนตู้เท้าแล้วแม่ครับ
รักหลอกหยอกเล่นเคยได้ยินไหม
อ๋อเขาก็รักแจ๊สเหมือนเขารักหมาแล้วเขาก็อยากให้
เออ
พี่แจ๊สคะ คือฉันมีอะไรจะบอกอะค่ะ
มีอะไร
ถ้าคิดว่าเราก็คบกันมานานพอที่ถ้าจะเห็นหลายๆอย่างในตัวพี่แจ๊ส ชาคิดว่า เราคงไปกันไม่ได้อะค่ะ
ก็ไปรถคนละคันก็ได้ เดี๋ยวพี่โบกวินให้น้ำชาก็ได้
ตรงๆเลย
เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ
เราเลิกกันเถอะโอ้โหเจ็บลึกเข้าไปในหัวใจ
สะใจเธอหรือยัง
มันไม่สะสมค่ะ
กูว่าแล้ว
สิ่งที่ชาเจอสิ่งที่พี่แจ๊สทำกับชามันมากกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้น ชาอยากให้มันเจ็บกว่านี้อีก
ต้องเจ็บกว่านี้อีก
ทำไมชีวิตพี่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เห็นไหม
อ่าลองแล้วชาไปทางนู้นเลยครับ
เห็นไหมว่านี่คืออะไรพูดคำนี้อีกครั้งสิ
อืม
เราเลิกกันเถอะ
อืมเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
หนึ่งสองสามเฮ้ย ไหนไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยว
ไหนไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวแจ๊ด
ไม่มีหลักฐาน
มา
โอ้โหมีแล้วเอา
สะใจเธอหรือยัง
พอเถอะ มันอุบาทมากเกินพอแล้ว
ฮะ
สะใจแล้วค่ะโอเค
สะใจแล้วใช่ไหม
สะใจแล้วค่ะ
สะใจแล้ว
สงสารมาก
สงสารมากเลยนะฮะโอ้
แจ๊ดทำไม
หนึ่งในนี้ต้องเป็นทั้งผู้ที่สมหวังและผู้ที่อกหักนะครับ
เราเอาผู้อกหักก่อน
ต้องตัดสินใจแล้วครับใครจะต้องเป็นผู้ที่ผิดหวังอกหักไปเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียวในนั้นครับ
พี่แจ๊สคะ ชาขอโทษ
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมาฉีกให้เด่นอยู่คนเดียว
ชาว่าพี่แจ๊สควรจะเข้าไป ไปพักสักแป๊บหนึ่งในนั้น
ตกลงเลือกพี่
พี่แจ๊สค่ะ
เร็วสิ
ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่มางานเปิดบ้านใหม่ของผม ผมคิดว่าการทำบุญบ้านของผมครั้งนี้ทุกท่านคงจะมีความสุขนะครับ
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว อ้าวขณะที่เขาเก็บตัวอยู่เงียบๆเพราะความอกหักของเขานะครับ